สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพระเยซูคริสต์เป็นทางนั้น
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงหลักการตีความหมายพระคัมภีร์ เพื่อที่จะสามารถเรียนรู้ถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำไปใช้ในแนวทางดำเนินชีวิตได้จริงค่ะสำหรับหลักการในการตีความพระคัมภีร์นั้นมี2แบบ คือการตีความตามตัวหนังสือ เป็นการตีความในแบบที่มนุษย์ได้เห็นและได้ยิน โดยผู้ที่รู้หนังสือก็จะตีความไปตามความคิดของตนเอง แต่ทว่าสิ่งที่ตีความนั้นกลับรู้สึกว่าเรียนรู้และทำความเข้าใจไม่ได้ เพราะจมอยู่ในสิ่งที่เป็นเรื่องราวมหัศจรรย์ จึงไม่สามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงได้ และชีวิตจึงไม่เกิดผลบริบูรณ์ดังในพระคัมภีร์เลย
ครับสำหรับแบบที่2คือการตีความตามพระวิญญาณจะเป็นการตีความให้ล้ำลึกลงไปในตัวหนังสือว่าพระเจ้าต้องการจะสั่งสอนให้เราเรียนรู้อะไรและทำความเข้าใจอย่างไรเพราะพระเจ้าทรงสอนเราในสิ่งที่เรามองไม่เห็นคือพระวิญญาณแต่หากเราเข้าใจอย่างถ่องแท้เราก็จะค้นพบว่าสิ่งที่พระเจ้าสอนเรานั้นเราก็สามารถเรียนรู้และทำความเข้าใจได้อีกทั้งยังสามารถนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตให้เกิดผลดีและผลดกได้ตามที่พระเจ้าพอพระทัยบรรลุเป้าหมายวัตถุประสงค์และความปรารถนาของพระเจ้า
ค่ะสำหรับการตีความตามพระวิญญาณนั้นจะมีองค์ประกอบดังนี้ 1. เส้นทางของพระเจ้านั้นเป็นประโยชน์ในทุกทาง ดังนั้นถ้าเป็นการตีความหมายอย่างถูกต้องจริง ก็จะทำให้ผู้นำไปปฏิบัติได้รับประโยชน์สูงสุดทั้งต่อตนเอง และทุกคนทุกส่วนที่อยู่รอบข้าง รวมไปถึงพระเจ้าด้วย โดยการตีความที่ถูกต้องมากที่สุดก็คือการตีความที่นำไปใช้ได้จริง เป็นความจริงที่ไม่เปลี่ยนแปลง และทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อทุกส่วนและทุกทาง นี่จึงจะเป็นคำตอบสุดท้ายที่ถูกต้องของการตีความ 2. การตีความจะต้องมีเหตุและมีผลรองรับทั้งหมด เป็นเหตุและผลที่สามารถพิสูจน์เรียนรู้และทำความเข้าใจได้ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นไปจนถึงคำตอบที่ได้ และจนถึงผลที่เกิดขึ้นในที่สุด 3. การตีความจะต้องเป็นความจริง เพราะพระเจ้าทรงเป็นความจริงตลอดกาลที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง และทรงมีความถูกต้องที่เป็นความชอบธรรมตลอดกาล 4. ในการพิสูจน์สิ่งที่เราเรียนรู้มาจากคำสั่งสอนและความเชื่อ เราจะต้องนำไปใช้ในชีวิตและการกระทำตามคำสั่งสอนเพื่อให้เกิดเป็นผลดีและผลดก และนี่จึงถือเป็นการพิสูจน์ว่าถูกต้อง แต่หากถ้าเราได้ติดตามพระองค์อย่างใกล้ชิด แต่ผลที่เกิดกับชีวิตนั้นไม่ได้เกิดผลดี ก็แสดงว่าเป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องและไม่สมบูรณ์แบบ
ครับทั้งนี้ผมสามารถให้ข้อมูลของพระคัมภีร์ใหม่และตอบคำถามให้กับทุกคนที่สนใจในทุกเรื่องตรงตามความจริงอย่างถูกต้องและมีเหตุมีผลสามารถพิสูจน์ได้แต่ว่าการที่คุณจะเรียนรู้และเข้าใจนั้นย่อมไม่สามารถเกิดจากการที่ผมบอกเพียงอย่างเดียวเพราะว่าผู้สอน ไม่สามารถบังคับให้ใครเรียนรู้หรือเดินตามเส้นทางของพระเจ้าได้ในทุกการกระทำในชีวิต ดังนั้นสุดท้ายแล้วก็จะต้องเป็นเรื่องเฉพาะระหว่างคุณกับพระเจ้า ที่เมื่อคุณได้เรียนรู้จากเราแล้ว แต่ละคนก็จะต้องนำไปใช้ในชีวิตด้วยตนเองเท่านั้น เพื่อให้เกิดผลดีและผลดกต่อชีวิตของคุณและคนรอบข้าง ดังนั้นในวันนี้พี่น้องคริสเตียนที่รักทุกท่าน ผมขอเชิญชวนท่านที่เป็นบุตรหลงหายให้กลับมาหาพระองค์โดย 1. ให้คุณตรวจสอบความสัมพันธ์ของคุณกับพระเจ้า อย่าให้เป็นดั่งข้อพระคัมภีร์ที่พระเจ้าตอบว่าเราไม่เคยรู้จักเจ้าเลย เจ้าผู้กระทำความชั่วจงไปเสียให้พ้นหน้าเรา 2. สำรวจดูว่าคุณได้เรียนรู้และมีความเข้าใจในพระคัมภีร์ใหม่อย่างถูกต้องหรือไม่ เพราะสำคัญมากที่เราจะต้องดำเนินชีวิตตามคำสอนในพระคัมภีร์ใหม่ เพื่อให้มีชีวิตอยู่ในพระเยซูคริสต์ 3. ต่อมาให้ดูว่าคุณได้รับพระพรและพระคุณตามพระคัมภีร์หรือไม่ เพราะจำเป็นอย่างมากที่คุณจะต้องได้รับทั้งพระพรและพระคุณอย่างถูกต้องที่เป็นของแท้จริงในแบบที่ไม่ใช่คิดไปเอง หรือพูดกันไปเองกับผู้รับใช้คริสตจักรในทางที่ไม่ถูกต้อง 4. ให้คุณพร้อมที่จะตรวจสอบสถานะของตนเองทั้งหมดในฐานะที่เป็นคริสเตียน โดยให้ดูตามบริบททั้งหมดของพระคัมภีร์ใหม่ว่าคุณทำตามได้มากหรือน้อย และเกิดผลได้มากหรือน้อยตามพระคัมภีร์ใหม่
ค่ะ แล้วในตอนต่อไปเราจะเข้าสู่ episode ที่สอนการตีความหมายข้อพระคัมภีร์ในพระกิตติคุณสัมพันธ์ทั้ง 4 เล่มนะคะ
ครับ แล้วอย่าลืมแวะไปที่เว็บไซต์ MEB Market ผ่านลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ เป็นหนังสือที่ผมเขียนขึ้นมาให้เป็นนวัตกรรมแนวใหม่ของศาสนา ที่จะนำพาทุกคนได้มาใช้ชีวิตชาวสวรรค์ด้วยกันนะครับ
ค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อคุณจะไม่พลาดสิ่งดีๆที่จะเกิดประโยชน์ในทุกทางต่อชีวิตของคุณ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ